สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยองจะพามาเดินตลาดนัดเมืองจำลองค่ะ ซึ่งเมื่อวานอ่ะฝ้ายมาเดินเหล่ไว้แล้วนะ ฝ้ายอยากมาถ่ายร้านนึงให้เพื่อนๆได้ดูมากเลย เพราะว่าน่ากินมากเลยค่ะ ร้านกุยช่ายร้านนี้นะคะ เมื่อวานฝ้ายเดินผ่านแล้วก็มีคนรอคิวอยู่ประมาณนึงเลยอ่ะ ฝ้ายแบบหืมอยากกินแต่ว่าเมื่อวานมันรอคิวไม่ได้ไง วันนี้ก็เลยกลับมาอีก เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากุยช่ายร้านนี้น่ากินแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเรามาอยู่ร้านกุยช่ายจงกลนะคะ ตอนนี้อยู่เมืองจำลองค่ะ กุยช่ายน่ากินมาก จะบอกว่า เมื่อวานอะฝ้ายผ่านมาแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าวันนี้ก็เลยแบบว่า
ห้าลูกสามสิบเจ็ดลูกสี่สิบค่ะ
มาดู พามากินกุยช่ายกันนะคะ
สามเหลี่ยมคิดเป็นหนึ่งลูกค่ะ เอาทอดนะคะ
ราคาไม่แพงด้วยนะ น่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ตลาดนัดเมืองจำลองค่ะ พัทยานะคะ ร้านกุยช่ายจงกล อร่อยต้องลองนะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ ก็ราคากุยช่ายนะคะ ห้าลูกสามสิบ เจ็ดลูกสี่สิบ สิบลูกหกสิบค่ะ ไม่แพงเลย น่ากินมากๆ น่ากินมาก <laughs> เป็นคนชอบกินกุยช่ายอยู่แล้วค่ะ แล้วหากินยากด้วยนะ กุยช่ายแบบแน่นๆอย่างเงี้ย
กำลัง
อันนี้ขายมานานหรือยังคะ
ถ้าที่ตลาดใหม่อะขายมานานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ
คือมีร้านประจำอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าที่เนี่ยเพิ่งเปิดได้ประมาณหกเดือนประมาณครึ่งปีใช่
อืม นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ก็ถ่ายไปนะคะ แต่ว่าไม่อยากกวนแม่ค้าเท่าไหร่ เพราะว่าลูกค้าก็มาแน่นๆตลอดเลยนะคะ ใครอยากจะลองกินกุยช่ายอร่อยๆนะคะ ก็มาที่ตลาดนัดเมืองจำลองได้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ น่ากินมาก เป็นอีกเมนูที่น่ากินมากๆเลยนะคะ ใครมีโอกาสแวะเวียนมาที่พัทยาแล้วก็มาเที่ยวที่ตลาดนัดเมืองจำลองเนี่ย ก็อย่าลืมอุดหนุนกุยช่ายจงกลด้วยนะคะ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ